เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเก่งครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่มันเกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ในตอนที่คุณเก่งเขาเพิ่งจะซื้อบ้านหลังใหม่ บ้านหลังนี้มันเป็นทาวน์โฮมมือสองหลังเล็กๆในย่านฝั่งธน คุณเก่งเขาบอกว่าตัวเขาเองรู้สึกภูมิใจมาก เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านหลังแรกของเขาเลย ด้วยความที่เขาทำงานเก็บเงินมานาน การมีบ้านหลังใหม่หลังนี้มันคือความฝันอันดับต้นๆในชีวิตเขาเลยก็ว่าได้ ในตอนที่ซื้อบ้านครับ มันก็ตามสไตล์คนมีบ้านใหม่ทั่วไปนั่นแหละ คุณเก่งพยายามตกแต่งบ้านให้ดูอบอุ่นตามแบบที่เขาชอบ ซึ่งส่วนตัวแล้วคุณเก่งก็จะชอบเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นลายไม้เป็นพิเศษ ในวันหนึ่งตอนที่เขาขับรถไปทำธุระ จังหวะที่รถกำลังติดไฟแดงอยู่ สายตาทั้งสองข้างของคุณเก่งก็ส่องมองออกไปนอกรถมองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปสะดุดตาเข้ากับร้านขายเฟอร์นิเจอร์เล็กๆร้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมถนน เท่าที่สังเกตดูนะครับ ร้านนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ทั่วไป มันน่าจะมีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสอง ในขณะที่ตัวเขากำลังจ้องมองไปที่ร้านที่ว่านี้ สายตามันก็ไปสะดุดกับโต๊ะไม้ตัวหนึ่งเข้า คุณเก่งเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะแวะเข้าไปดูสักหน่อย ทันทีที่เขาจอดรถและเดินเข้าไปในร้าน เจ้าของร้านเขาจะเป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่ง ดูจากสายตาแล้วพี่เขาน่าจะอายุประมาณ 40 ได้ พี่เขายิ้มต้อนรับแบบกันเอง แล้วก็พาคุณเก่งเดินไปชมโต๊ะไม้ตัวนั้น โต๊ะตัวที่ว่านี้ครับ มันเป็นโต๊ะไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดพอเหมาะ ตรงกลางมันจะมีกระจกใสบานหนึ่งเป็นบานกำลังพอดี ถ้าให้พูดให้ถูกก็คือโต๊ะมันเป็นโต๊ะกินข้าวที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นั่นแหละ โดยที่รอบๆโต๊ะมันก็จะมีลายแกะสลัก มันเป็นลวดลายเถาวัลย์ที่เลื้อยพันรอบโต๊ะ แล้วก็มีดอกไม้เล็กๆแซมอยู่ จริงๆถ้าดูจากลายไม้นะครับ มันเหมือนกับว่ามันเพิ่งจะถูกแกะสลักขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่ลายเก่าที่มากับโต๊ะดั้งเดิม เพราะว่าเนื้อไม้ที่มันถูกสลักออกไปมันดูใหม่กว่า และที่สำคัญเลยก็คือโต๊ะฝั่งขวามันมีรอยขูดเป็นทางยาวค่อนข้างจะลึก แต่ถ้าดูโดยรวมแล้วมันก็ดูสะดุดตาแล้วก็ถูกใจคุณเก่งมากๆ ตัวเขาบอกนะว่าเขายิ่งเห็นเนี่ยก็ยิ่งชอบ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน และคุณเก่งเองเขาก็คิดว่าโต๊ะแบบนี้มันน่าจะมีเก้าอี้ที่เข้าชุดกัน ตัวเขาก็เลยถามเจ้าของร้านไป แต่คำตอบที่คุณเก่งได้กลับมาก็คือ ไอ้โต๊ะตัวนี้มันเป็นโต๊ะมือสองที่มีเฉพาะตัวโต๊ะอย่างเดียว ตอนที่พี่เขาซื้อมามันไม่มีเก้าอี้ติดมาด้วย ซึ่งพอคุณเก่งเขาได้คำตอบแบบนี้จากเจ้าของร้าน ตัวเขาเองก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันครับ แต่ด้วยความที่เขาถูกชะตากับโต๊ะตัวนี้มาก คุณเก่งก็เลยถามราคาดู ซึ่งในใจเขาก็มีตัวเลขที่คิดเอาไว้อยู่แล้วแหละ ว่าถ้าราคาของโต๊ะไม่เกินงบ ตัวเขาก็จะซื้อเอาไว้เลย แต่ปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาแจ้งราคามาต่ำกว่าที่คุณเก่งคิดเอาไว้ซะอีก ตัวเขาก็เลยไม่ลังเล ตัดสินใจซื้อโต๊ะตัวนี้เข้าบ้านทันที ในอีก2วันต่อมาเจ้าของร้านเขาก็มาส่งโต๊ะไม้ตัวนั้นที่บ้านของคุณเก่งด้วยตัวเอง เจ้าของร้านเขาขับมาตามหมุดที่คุณเก่งส่งให้มาพร้อมกับลูกน้องคนหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นคุณเก่งเองก็เตรียมบ้านไว้เรียบร้อยเลยครับวางแผนเอาไว้แล้วว่าจะเอาโต๊ะไม้ตัวนี้วางไว้ตรงไหน และทันทีที่เจ้าของร้านเขาเอาโต๊ะมาเข้ามุมที่ห้องโถงโต๊ะไม้ตัวนี้มันก็เหมือนกับว่ามันจะเหมาะกับบ้านคุณเก่งมากๆโดยที่พอเวลาผ่านไปหลังจากที่คุณเก่งอยู่บ้านหลังนี้มาได้สักพักหนึ่ง ตัวเขาเองก็เริ่มเจอเข้ากับเรื่องราวแปลกๆในบ้าน ในช่วงบ่ายของวันนั้นในขณะที่คุณเก่งกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านตัวเองเพราะว่าเป็นวันหยุด เพื่อนบ้านหลังข้างๆครับที่เป็นป้าผู้หญิงคนหนึ่งคนนี้คุณเก่งรู้จักนะครับด้วยความที่เจอหน้ากันบ่อยเนาะเปิดประตูบ้านมาป้าแกก็จะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านบ่อยครั้ง ในวันนั้นป้าแกมากดกริ่งหน้าบ้านจนกระทั่งคุณเก่งออกไปคุยกับป้าแกถามป้าแกไปว่ามีอะไรหรือเปล่า ในทีแรกป้าแกก็มีท่าทีอ้ำๆอึ้งๆเหมือนกับว่าแกอยากจะพูดแต่ก็เกรงใจอะไรสักอย่าง จนคุณเก่งบอกป้าแกไปว่าพูดมาเลยป้าไม่เป็นไรผมฟังได้ ป้าแกถึงเล่าให้ฟัง ป้าแกบอกว่าเมื่อวันก่อนประมาณ4หรือว่า5ทุ่มเนี่ยแหละป้าแกเจอผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าบ้านคุณเก่งตอนกลางคืนผู้หญิงคนนั้นรูปร่างสูงสวมกระโปรงลายดอกไม้มาเดินท่ำๆมองๆเดินป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านคุณเก่งคือดูแล้วท่าทางเหมือนกับว่าเธอพยายามจะเข้าบ้านคุณเก่งแต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้เข้าไป ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะค่อยๆเดินหายออกไปทางปากซอย คือป้าแกเข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นแฟนคุณเก่งและคุณเก่งก็น่าจะทะเลาะกับเธอซึ่งเธอก็มาง้อคุณเก่งถึงหน้าบ้านอะไรทำนองนั้น ป้าแกก็เลยตั้งใจจะมาบอกคุณเก่งนั่นแหละว่าถ้าเวลาทะเลาะกันเปิดบ้านเข้าไปคุยกันด้านในได้ไหมเพราะว่าป้าแกเป็นห่วง ป้าแกบอกว่าป้าเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่นอกบ้านคนเดียวแล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่เป็นชั่วโมง ป้ากลัวว่าเธอจะเป็นอันตราย ซึ่งพอคุณเก่งได้ยินสิ่งที่ป้าแกเล่าครับตัวเขาเองก็งงๆ คือจริงๆแล้วคุณเก่งเขามีแฟนนะครับคุณผู้ฟังแต่ว่าแฟนคุณเก่งเขาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันด้วย และที่สำคัญเลยก็คือแฟนคุณเก่งคนนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะคบกันมาได้ไม่นานแฟนคุณเก่งเขายังไม่เคยมาบ้านคุณเก่งเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งด้วยความที่ตัวเขาเองก็ไม่อยากจะต่อความอะไรยาวยืดคุณเก่งก็เลยได้แต่พยักหน้ารับป้าแกไป ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าตัวเองมีแฟนหรือไม่มีแฟนแล้วก็ไม่ได้บอกป้าแกไปด้วยว่าผู้หญิงคนที่ป้าเห็นคุณเก่งไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว โดยที่หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นครับตัวคุณเก่งเองก็เริ่มเจอเรื่องราวแปลกๆเพิ่มขึ้นทุกวัน คือมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีใครบางคนหรือไม่ก็อะไรบางอย่างอยู่ในบ้านร่วมกับคุณเก่ง เพียงแต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ใช่คน มันเป็นความรู้สึกที่คนเขาเรียกว่าเซนส์นั่นแหละครับคุณผู้ฟังอย่างเช่นในคืนหนึ่งคุณเก่งเขาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าตัวเขารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีเสียงกุกกักดังมาจากชั้นล่าง คุณเก่งจึงลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็เดินลงไปดูที่มาของเสียง ซึ่งไอ้เสียงนั้นเนี่ยมันดังมาจากโถงกลางบ้านมันเป็นเสียงเหมือนกับช้อนหรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่มันเป็นเหล็กกระทบกัน ไอ้ตอนที่คุณเก่งได้ยินตัวเขาก็รีบวิ่งลงจากชั้น2ลงไปดู และคุณเก่งก็ไม่ได้ตาฝาดนะ สิ่งที่เขาเห็นก็คือมันเป็นช้อนคันหนึ่งที่อยู่ที่พื้นกลางบ้าน และไอ้ช้อนที่ว่านี้มันมาอยู่ที่กลางบ้านได้ยังไงก็ไม่รู้ และที่น่าแปลกก็คือตอนที่เขาอยู่ชั้น2แล้วเขาได้ยินเสียงเนี่ยเสียงช้อนมันดังเหมือนกับว่ามีคนเอาช้อนอันนั้นแหละมาเคาะไปเคาะมาแต่พอคุณเก่งเดินลงมาเห็นช้อนช้อนมันดันกลับนิ่งสนิทอยู่ที่กลางบ้าน ในคืนวันนั้นตัวเขาก็เลยทำใจดีสู้เสือก้มลงเก็บช้อนอันที่ว่านี้แล้วก็เอาไปวางเก็บไว้ในครัวที่เดิมทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คุณเก่งเขาบอกว่าเขามีความเชื่ออย่างหนึ่ง ว่าถ้าเราทำเป็นมองไม่เห็นสิ่งสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนั้นมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ไอ้สิ่งที่ว่าเนี่ยผมหมายถึงผีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตลอดเวลาวันหยุดที่ผ่านมาที่คุณเก่งอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนตัวเขาก็จะได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากบ้านตัวเองหลายอย่าง อย่างเช่นเสียงน้ำไหลในห้องน้ำเหมือนกับมีคนเปิดก๊อกน้ำเล่น หรือไม่ก็เป็นเสียงประตูเสียงหมุนลูกบิดเสียงคนเดินขึ้นลงบันได หรือบางทีก็เป็นเสียงคนเดินวนลงจากชั้นบนไปชั้นล่างเดินจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบน ตัวเขามั่นใจนะครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันดังมาจากในบ้านของเขาเอง แต่ในเมื่อคุณเก่งหาที่มาคำตอบของเสียงไม่ได้ตัวเขาก็เลยได้แต่ปลอบใจตัวเอง ว่าเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงที่ดังมาจากป้าข้างบ้านหรือเปล่าเพราะว่าบ้านทาวน์เฮาส์ที่คุณเก่งอยู่ครับผนังทั้งสองฝั่งของตัวบ้านจะใช้ร่วมกับบ้านหลังข้างๆนะครับบางทีเสียงของข้างบ้านมันก็จะดังทะลุเข้าผนังมามันเป็นเรื่องปกติครับแต่ที่น่าแปลกที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง คุณเก่งเขาบอกว่าที่แปลกสุดมันคือกลิ่นน้ำหอมมันเป็นกลิ่นน้ำหอมแบบน้ำหอมหวานๆเหมือนเป็นน้ำหอมของผู้หญิงซึ่งไอ้กลิ่นที่ว่านี้มันก็ไม่ได้มาจากคุณเก่งแน่นอนเพราะว่าคุณเก่งเองไม่ได้ใช้กลิ่นนี้ จนกระทั่งพอเวลามันผ่านไป เรื่องราวของสัมผัสเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในบ้านคุณเก่งตัวเขาก็เริ่มสัมผัสได้หนักขึ้นหนักขึ้น จนกระทั่งท้ายที่สุดตัวเขาก็เริ่มทำใจให้ชินว่าบ้านตัวเองเนี่ยอาจจะมีผีจริงๆก็ได้เนื่องจากบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านมือสองครับไม่ใช่บ้านใหม่มือหนึ่งคุณเก่งเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าก่อนที่เขาจะซื้อบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้มันเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่าเพราะว่าคนในฐานะปานกลางอย่างคุณเก่งกว่าจะหาเงินซื้อบ้านได้สักหลังหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับคุณผู้ฟังจู่ๆจะให้ย้ายบ้านหนีมันก็ไม่ใช่เรื่อง ตัวเขาก็เลยได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยๆถึงบ้านเขาจะมีผีแต่ผีก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้มารบกวนซึ่งกันและกัน แต่แล้ววันหนึ่งความคิดเห็นของคุณเก่งในเรื่องนี้ก็เปลี่ยนไป เหมือนกับผีที่อยู่ในบ้านเขารู้ครับแล้วก็พยายามท้าทายความคิดของคุณเก่งเพราะว่าในค่ำของวันหนึ่งในขณะที่คุณเก่งกำลังนอนเล่นมือถือตัวเองอยู่บนเตียง ตัวเขาปิดไฟในห้องจนหมดเหลือเพียงแค่แสงสว่างของหน้าจอมือถือที่กำลังเล่นอยู่เท่านั้น คุณผู้ฟังพอนึกภาพออกไหมครับเวลาเราเล่นมือถือในที่มืดๆไปสักพักหนึ่งสายตาของเราเนี่ยมันจะเริ่มปรับชินเข้ากับความมืดได้ และในตอนนั้นนั่นแหละในขณะที่คุณเก่งกำลังไถมือถือตัวเองอยู่เพลินๆตัวเขาก็เห็นว่ามันมีบางอย่างอยู่ที่มุมห้องด้านหลังมือถือไอ้สิ่งที่เห็นมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเห็นจากหางตาพอเห็นแบบนั้นคุณเก่งก็เลยหันมือถือส่องไปที่มุมห้องทันที ปรากฏว่าภาพที่เขาเห็นก็คือผู้หญิงรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่งตัวของเธอใหญ่มากใหญ่กว่าตัวคุณเก่งด้วยซ้ำผู้หญิงคนที่ว่านี้เธอสวมชุดกระโปรงลายดอกเธอยืนอยู่ที่มุมห้องยืนเฉยๆก้มหน้าก้มตาแล้วก็ไม่ยอมพูดอะไร ในวินาทีนั้นที่คุณเก่งเห็นตัวเขาก็นึกถึงคำพูดของป้าข้างบ้านที่เคยเล่าให้ฟังทันที คุณเก่งลดมือถือลงแล้วก็พยายามหลับตาภาวนาขอให้สิ่งตรงหน้าหายไป แต่มันกลับไม่เลยเพราะว่าในช่วงที่คุณเก่งกำลังหลับตาอยู่ ตัวเขาได้ยินเสียงฝีเท้ามันเป็นเสียงฝีเท้าจากผู้หญิงคนนั้นที่มุมห้องนั่นแหละ ค่อยๆเดินแบบคนลากขาเดินตรงมาที่เตียงคุณเก่ง ซึ่งในวินาทีนั้นที่เขารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังเดินมาหาคุณเก่งเองเขาก็ไม่รอช้าแล้วครับรีบลุกพรวดขึ้นมาจากเตียงแล้วก็มุ่งตรงไปที่ประตูห้องทันที คือวิ่งไปที่ประตูห้องด้วยความเคยชินทั้งๆที่ตัวเขาเองไม่กล้าลืมตานั่นแหละ ซึ่งจนท้ายที่สุดในคืนวันนั้นคุณเก่งเองก็ขับรถตัวเองออกมานอกบ้านออกไปบ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็ขอนอนกับเพื่อนคืนหนึ่ง โดยที่ในคืนที่คุณเก่งไปนอนบ้านเพื่อนครับตัวเขาเองก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนฟัง อย่างแรกเลยก็คือคุณเก่งเขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นผีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาพักผ่อนน้อยจนทำให้เขาเห็นภาพหลอน และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเก่งเขาไม่อยากให้เพื่อนรู้ครับว่าเขาเป็นคนกลัวผีและเขาก็ไม่มั่นใจด้วยว่าถ้าหากเขาเล่าเรื่องที่ตัวเจอไปเพื่อนจะเชื่อหรือเปล่า ตัวเขาเองก็เลยเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจคนเดียว จากที่เขาคิดอยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้มันน่าจะมีผีหลังจากเหตุการณ์ที่เขาเจอมันก็ทำให้เขายิ่งมั่นใจ คุณเก่งไปปรึกษาเพื่อนครับว่าเขาอยากจะทำบุญบ้านเพื่อนคนเดียวกันกับที่เขาไปนอนที่บ้านวันนั้นนั่นแหละ ซึ่งเพื่อนคุณเก่งคนนี้เขาชื่อว่าคุณบีม ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณบีมก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณเก่งคนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปมาหาสู่กันบ่อย เนื่องจากคุณบีมเองเขาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเขาก็เลยยุ่งอยู่กับงานเขาตลอดเวลา โดยที่ไอ้วันที่คุณเก่งโทรไปปรึกษาเรื่องทำบุญบ้านเนี่ยแหละ คุณบีมเขาก็ถือโอกาสมาเยี่ยมคุณเก่งที่บ้านไปในตัว ในวันนั้นครับทั้งสองคนเขานั่งคุยกันตามปกติ โดยที่ตัวคุณเก่งเองก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องแปลกๆที่ตัวเขาเจอให้เพื่อนฟังนะ อย่างที่บอกไปคุณเก่งเขากลัวว่าเพื่อนจะไม่เชื่อ เพื่อนมาเยี่ยมบ้านเขาก็เลยแค่ปรึกษาเรื่องการทำบุญบ้านแค่นั้นเอง สักพักหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนคุยกัน คุณบีมเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ โดยที่ตัวคุณเก่งเองก็นั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องโถง แต่จู่ๆคุณบีมเขาก็ร้องลั่นขึ้นมาเสียงดังแบบคนตกใจ คุณเก่งในตอนนั้นเขาก็เลยรีบวิ่งไปดูเพื่อน ก่อนที่จะเห็นคุณบีมทำหน้าตาตื่น แล้วก็หันมาบอกคุณเก่ง ว่าเดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คุณบีมเขาบอกว่าในช่วงเดือนก่อน ตัวเขาเองเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับว่าตัวเขามีคนคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมานอนอยู่ข้างๆ หรือไม่ก็มีคนเดินตามไปเดินตามมา จนกระทั่งพอนานวันเข้า คุณบีมเขาก็เริ่มเห็นสิ่งสิ่งนั้นชัดขึ้น มันเป็นเงาของคนคนหนึ่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่ เขาเห็นชัดว่าเงานั้นใส่ชุดกระโปรง โดยที่ตัวคุณบีมเองก็ไม่รู้เลยว่าเงานั้นมันเป็นใครและตามคุณบีมมาตั้งแต่ตอนไหน จนกระทั่งเมื่อกี้นี้ครับ ตอนที่เขาไปเข้าห้องน้ำบ้านคุณเก่ง คุณบีมเปิดประตูเข้าไป แล้วก็เห็นเงาที่ว่านี้ยืนตรงอยู่ในห้องน้ำ และเนื่องจากไฟกลางห้องน้ำบ้านคุณเก่งสว่างมาก มันก็เลยทำให้คุณบีมเห็นดีเทลของคนคนนั้นได้อย่างชัดเจน คนที่ว่านี้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับผู้ชาย เพียงแต่ว่าเขาแต่งกายเป็นผู้หญิง ซึ่งพอคุณบีมเขาเล่าเรื่องที่เขาเจอจนจบ คุณเก่งเองที่นั่งฟังก็นิ่งไปเลย ตัวเขาสับสนแล้วก็คิดตีวนไปวนมาอยู่ในหัวตัวเอง เพราะว่าจากที่คุณบีมเขาเล่า ผู้หญิงคนที่คุณบีมเห็น มันเป็นคนเดียวกันกับที่คุณเก่งเคยเห็นเลยนี่นา ถ้าหากมาปะติดปะต่อไทม์ไลน์ทุกอย่างแล้ว มันเหมือนกับว่าผู้หญิงคนที่คุณเก่งเห็น เธอคนนั้นตามทั้งคุณเก่งตามทั้งคุณบีม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทั้งคุณบีมกับคุณเก่งไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันเลย ไม่เคยทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเลยด้วย และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ คุณเก่งเขาก็เลยสับสนแล้วก็หาคำตอบไม่ได้ ตัวเขาก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างที่ตัวเขาเจอให้คุณบีมฟังตั้งแต่ต้น จนกระทั่งเมื่อคุณเก่งเล่าจบ ทั้งสองคนก็ยิ่งสับสนหนักกว่าเดิมอีก คือไม่สามารถหาคำอธิบายได้เลยครับว่าผู้หญิงที่ทั้งสองคนเห็นต้องการอะไร จับต้นชนปลายไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมาปรากฏตัวให้ทั้งคุณบีมแล้วก็คุณเก่งเห็นได้ ซึ่งจากที่ทั้งสองคนตั้งใจจะมาคุยกันเรื่องการทำบุญบ้าน มันก็เลยกลายเป็นว่าในวันนั้นได้ topic ใหม่ สรุปก็คือได้คุยกันเรื่องวิญญาณที่ทั้งสองคนเห็น แล้วก็มั่นใจด้วยว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน ทั้งคุณเก่งและคุณบีมเริ่มไล่ไทม์ไลน์ของกันและกัน พยายามนึกย้อนกลับไปว่าทั้งสองคนได้อะไรแปลกๆมาหรือเปล่า หรือว่าไปทำอะไรแปลกๆมาร่วมกันหรือเปล่า จนกระทั่งคุณบีมเขานึกขึ้นมาได้ว่าก่อนหน้านี้เขาไปซื้อเก้าอี้ไม้มือสองมาจากรถเร่ที่ขับผ่านหน้าบ้านมาตัวหนึ่ง และถ้าหากคิดดูดีๆไอ้การที่เขาเริ่มเห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นในบ้านครั้งแรกมันก็หลังจากที่เขาซื้อเก้าอี้ไม้มือสองมาจากรถเร่นั่นแหละ คุณบีมเขาอธิบายว่าเก้าอี้ไม้ตัวนั้นมันทำมาจากไม้สีน้ำตาลเข้ม เก้าอี้มันมีลักษณะแบบนี้แบบนี้ อายุของเก้าอี้น่าจะประมาณนี้ ซึ่งไอตอนที่คุณเก่งนั่งฟังคุณบีมอธิบายเรื่องเก้าอี้ไม้ของตัวเอง ตัวเขาก็ใจเต้นแรงเลย คือลุ้นมากๆครับ และตัวเองก็นึกถึงโต๊ะไม้ตัวที่เขาเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน โดยหลังจากที่คุณบีมอธิบายลักษณะของเก้าอี้ตัวนั้นจบ คุณเก่งก็หันหน้าไปทางขวา แล้วก็ชี้มือไปที่โต๊ะตัวนั้น พร้อมกับถามคุณบีมว่าเก้าอี้ไม้ของมึงน่ะ สีเดียวกันกับโต๊ะตัวนี้ของกูหรือเปล่า และทันทีที่คุณบีมหันไปเห็น คุณบีมเขาก็บอกว่าใช่เลย ถ้าเกิดเอาเก้าอี้ตัวนั้นที่บ้านเขามาวางคู่กับโต๊ะตัวนี้ มันจะเหมือนกับว่าทั้งโต๊ะและเก้าอี้มันเป็นของชุดเดียวกัน แต่มันมีอย่างหนึ่งที่คุณบีมบอกว่าต่าง แล้วก็เป็นจุดสังเกต ก็คือที่โต๊ะไม้ของบ้านคุณเก่ง มันจะมีลายแกะสลักรูปเถาวัลย์แล้วก็มีดอกไม้ประดับเหมือนที่ผมอธิบายให้ฟังก่อนหน้านี้ ทั้งสองคนก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความบังเอิญหรือเปล่า หรือไม่แน่ทั้งโต๊ะกับเก้าอี้มันก็อาจจะเคยมีเจ้าของเก่าเป็นคนคนเดียวกันก็ได้ ในคืนนั้นหลังจากที่คุณบีมเขากลับบ้านไป ตัวคุณเก่งเองก็พยายามทำใจให้สงบ แต่มันก็อดคิดถึงผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ และในช่วงกลางดึก คุณเก่งก็ได้ยินเสียงคนลากขา พร้อมกับเสียงเล็บที่ขูดไม้ดังเป็นระยะในบ้าน ในใจเขาก็ภาวนานะครับว่าขอให้มาแค่เสียงก็พอ แต่จนท้ายที่สุด ภาพของผู้หญิงในชุดกระโปรงลายดอกก็มาหาคุณเก่งจนได้ ในครั้งนี้เธอยืนให้คุณเก่งเห็นแบบเต็มสองตาชัดเจน เธอสวมชุดกระโปรงแบบเดิม แต่มาในสภาพที่ซูบผอมมากๆ ผอมจนแทบจะเห็นเป็นหนังหุ้มกระดูก ในครั้งนี้คุณเก่งเห็นหน้าเธอชัดเป็นครั้งแรก ที่เขาคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงมาตลอด แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เธอเป็นสาวประเภทสอง รูปร่างหน้าตาเหมือนผู้ชาย แต่ว่าใส่ชุดกระโปรงลายดอกของผู้หญิง คุณเก่งเห็นเธอยืนจ้องไปที่โต๊ะไม้ตัวนั้น โดยที่เธอไม่ได้สนใจคุณเก่งเลยด้วยซ้ำ ก่อนที่เธอจะลงไปนั่งเสมือนกับว่าตรงนั้นมันมีเก้าอี้อยู่ ทั้งๆที่โต๊ะตัวนั้นมันไม่มีเก้าอี้อยู่ด้านหน้า เธอนั่งอยู่บนลมแล้วก็เริ่มร้องไห้ เธอร้องไห้หนักเหมือนกับคนที่เสียใจอะไรมากๆ และจนท้ายที่สุดหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เอามือขวาของเธอขูดโต๊ะเสียงดังขูดไปขูดมา ก่อนที่เธอจะหยิบเอาของปลายแหลมที่อยู่บนโต๊ะขึ้นมาปลิดชีวิตตัวเองให้คุณเก่งดู คุณเก่งเห็นเธอล้มฟุบลงไปบนโต๊ะก่อนที่เธอจะเอามือทั้งสองข้างกุมที่คอตัวเองเอาไว้แล้วก็ชักดิ้นชักงออยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเธอแน่นิ่งไป ซึ่งในขณะที่คุณเก่งเห็นภาพทุกอย่างตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่นั่งนิ่งตัวแข็งแล้วก็จ้องมองผู้หญิงคนนั้นสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาเหมือนกับว่าเธอจงใจให้คุณเก่งเห็นเธอตาย โดยหลังจากนั้นไม่กี่นาทีผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งและก็ร้องไห้เอามือขูดโต๊ะแล้วก็หยิบของปลายแหลมมาปลิดชีวิตตัวเองลงอีกครั้งหนึ่งเธอทำซ้ำวนไปวนมาเหมือนคุณเก่งกำลังนั่งดูหนังที่เล่นซ้ำหลายรอบ และจนท้ายที่สุดตัวเขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในช่วง 7 โมงเช้าไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าตอนนั้นเขาหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่และภาพของเธอคนนั้นที่โต๊ะไม้หายไปได้ยังไง คุณเก่งเขาตื่นขึ้นมาด้วยความสับสนเขาไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนเขาเห็นภาพนั้นจริงๆหรือว่าเขาแค่หลับฝันไป เพราะว่าตอนที่คุณเก่งตื่นขึ้นมาเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนนะเขาตื่นขึ้นมาในขณะที่เขานั่งอยู่กลางบ้านเลยเหมือนกับว่าเขาดูทีวีแล้วก็พลอยหลับไป แล้วไอ้โซฟาที่เขานั่งดูทีวีนั่นแหละมันเป็นมุมที่สามารถเห็นภาพของผู้หญิงคนนั้นที่โต๊ะไม้ได้อย่างชัดเจน ความรู้สึกในตอนนั้นครับมันคือความกลัวอย่างสุดขีดแบบที่คุณเก่งเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนตัวเขาตัดสินใจโทรหาคุณบีมเพราะว่าคุณบีมน่าจะเป็นคนที่เข้าใจคุณเก่งมากที่สุดในตอนนี้ก่อนที่เขาจะเล่าเรื่องเมื่อคืนทั้งหมดให้คุณบีมฟัง ซึ่งคุณบีมเองเขาก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่งัวเงียเหมือนกับว่าเขาไม่ได้นอนเขาบอกว่าเมื่อคืนกูก็เจอเหมือนกัน และที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับ คือสิ่งที่คุณบีมเจอเนี่ยเขาดันเจอแบบเดียวกับคุณเก่งเป๊ะๆเลยเหมือนกับทั้งสองคนนั่งดูหนังเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าภาพที่คุณบีมเห็นคือผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่บ้านคุณบีมแล้วก็เอามือขูดไปขูดมาด้านหน้าเหมือนกับว่าที่เบื้องหน้าเธอมีโต๊ะไม้ที่บ้านคุณเก่งอยู่ และที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือในฝันคุณบีมได้ยินว่าก่อนที่ภาพของเธอคนนั้นจะหายไป เธอมากระซิบที่ข้างหูคุณบีมแล้วก็พูดเพียงแค่สั้นๆพากลับไป ท้ายที่สุดคุณเก่งก็ตัดสินใจครับว่าจะเอาโต๊ะตัวนี้ไปคืนที่ร้านและคุณบีมเขาก็เห็นด้วยนะเขาจะเอาเก้าอี้นี้ไปให้ร้านเหมือนกัน เขารู้แหละว่าตอนที่เขาซื้อเขาไม่ได้ซื้อมาจากร้านเดียวกันแต่ถ้าหากว่าทั้งโต๊ะกับเก้าอี้มันเป็นเซ็ตเข้าคู่ไม่แน่ร้านเขาอาจจะเอาก็ได้ โดยในวันที่ทั้งสองคนเขาเอาโต๊ะกับเก้าอี้ไปให้ที่ร้านทางร้านเขาก็ถามนะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมอยู่ๆเอาโต๊ะมาคืนแล้วเก้าอี้ตัวนี้ไปได้มาจากไหน มันเข้าคู่กันได้อย่างน่าประหลาด และจากประสบการณ์ของเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเขาก็บอกนะครับ ว่าไอ้โต๊ะกับเก้าอี้2ตัวนี้มันน่าจะเป็นคู่กันนั่นแหละ ซึ่งคุณเก่งเองเขาก็ไม่อยากจะโกหกนะครับคุณผู้ฟัง เขาเล่าเรื่องทุกอย่างที่ตัวเขากับคุณบีมเจอให้เจ้าของร้านฟัง และมันก็แปลก เพราะว่าพี่เจ้าของร้านแกยิ้มรับ และเขาก็บอกว่ายินดีจะรับซื้อคืนด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเองตามหาเก้าอี้ที่มันครบเซตมานานแล้ว พี่เขาหวังว่าอยากจะขายเซตนี้พร้อมๆกันแบบครบชุด แต่ไม่ว่าพี่เขาจะหายังไงก็หาเซตมันไม่เจอ ไปสั่งเก้าอี้ใหม่ให้เหมือนกันมันก็ดันไม่เหมือนอีก และเวลาคนมาซื้อของก็แปลก ถ้าคนมาซื้อโต๊ะเขาก็จะไม่เอาเก้าอี้ตัวใหม่ ถ้าคนมาเอาเก้าอี้ตัวใหม่เขาก็จะไม่เอาโต๊ะตัวเก่า มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่เขาแบ่งขายนั่นแหละ โดยที่หลังจากนั้นพี่เจ้าของร้านเขาก็เล่าเรื่องประวัติของโต๊ะชุดนี้ให้ฟัง พี่เขาบอกว่าโต๊ะตัวนี้พี่เขาได้มานานแล้ว และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเจ้าของเก่าเขาคือใคร เพราะว่าคนที่ขายเป็นญาติกับเจ้าของโต๊ะอีกทีนึง ซึ่งไอ้เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ครับ พี่เขาได้จากการไปเหมาของในบ้านมือสองมา ตอนที่ได้โต๊ะเขาไม่ได้เก้าอี้ และเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเก้าอี้ถึงไปอยู่กับคุณบีม แต่ก็อย่างว่าแหละ พี่เขาขายของมือสองมานาน นอกจากโต๊ะตัวนี้ เรื่องราวของของมือสองชิ้นอื่นๆในร้านพี่เขาก็เจอมาเยอะ เพียงแต่ว่าพี่เขาไม่กลัวไง เรื่องหนักกว่าเรื่องของคุณเก่งและคุณบีมเจอพี่เขาก็เจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องโต๊ะกับเก้าอี้ชุดนี้มันก็เลยเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขา และจากเรื่องที่คุณเก่งกับคุณบีมเล่าให้พี่เขาฟัง พี่เขาก็บอกว่าถ้าถามพี่นะ พี่เขาคิดว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะเสียชีวิตบนโต๊ะตัวนี้เนี่ยแหละ วิญญาณของเขาก็เลยมาปรากฏตัวให้เห็น แล้วก็บอกเป็นนัยๆว่าเอาของทั้งสองอย่างนี้มาคู่กันเหมือนเดิม และตอนนี้ดวงวิญญาณของเจ้าของคนเก่าเขาก็น่าจะสมปรารถนาแล้ว เรื่องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ซึ่งหลังจากที่พี่เขารับซื้อคืนไปครับ คุณเก่งเองก็ไม่ได้ขับรถไปเส้นทางเส้นนั้นอีกเลย จนกระทั่งพอเวลามันผ่านไปเป็นปี คุณเก่งได้มีโอกาสขับรถผ่านถนนเส้นนั้นอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่าตอนที่ขับรถผ่านครั้งล่าสุด ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ร้านนั้นก็ปิดไปแล้ว และคุณเก่งก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เขาปิดกิจการเพราะว่าอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าพี่เขาขายไม่ดีสู้ค่าเช่าไม่ไหวหรือเปล่า เพราะว่าทำเลของร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านนั้นมันค่อนข้างจะดี และณปัจจุบันนี้ครับ มันก็มีร้านสะดวกซื้อแบรนด์ดังมาเช่าที่ แล้วก็เปิดขายแทนร้านเฟอร์นิเจอร์ของพี่เขา ซึ่งมันก็ไม่มีใครรู้เลย ว่าหลังจากนั้นโต๊ะและเก้าอี้ผีสิงชุดนั้นจะมีเจ้าของใหม่หรือเปล่า และเจ้าของใหม่ที่ได้เฟอร์นิเจอร์ชุดนั้นไป เขาได้เจอเรื่องราวแปลกๆแบบคุณเก่งและคุณบีมเจอหรือเปล่า เรื่องราวนี้ของคุณเก่งครับคุณผู้ฟัง ถ้าถามผมนะ ในมุมมองของผม ผมคิดว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้หวงของหรือว่าหวงโต๊ะเก้าอี้อะไรของเขาหรอก เพราะว่าตัวเขาเองจากไปแล้ว เพียงแต่ว่าอารมณ์สุดท้ายของเขาหรือว่าวินาทีสุดท้ายของเขาที่เขาเลือกตัดสินใจจากโลกใบนี้ไป เขาดันไปเสียชีวิตบนโต๊ะกับเก้าอี้คู่นั้นไง จิตเขาก็เลยผูกพันแล้วก็สิงอยู่ในนั้น แน่ล่ะครับคุณผู้ฟังการจากไปด้วยการปลิดชีวิตตัวเองแบบนี้ โบราณเขาเรียกนะว่ามันเป็นการตายโหง น่าสงสารนะครับ เพราะถ้าหากตามความเชื่อหรือว่าตามสิ่งที่ผมรู้มาแล้วเนี่ย คนที่เขาเสียชีวิตด้วยการปลิดชีวิตตัวเองแบบนั้น เขาจำเป็นจะต้องทำพฤติกรรมแบบนั้นนั่นแหละ ทำซ้ำๆทุกวันย้ำไปย้ำมา ทำจนกระทั่งเขาหมดเวรหมดกรรม เขาถึงสามารถไปเสวยผลของบุญหรือว่าผลของบาปได้ น่าสงสารจริงๆนะครับ ซึ่งไอ้การปรากฏตัวของดวงวิญญาณเขาเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจมาหลอกหรอก เหมือนกับว่าเขามาให้เห็นเป็นในๆ แล้วก็ปรากฏภาพสุดท้ายให้คุณเก่งกับคุณบีมดูพร้อมๆกัน ทั้งสองคนจะได้เลิกกลัว แล้วก็จะได้รู้ถึงเหตุผลของเขาว่าเขามาปรากฏตัวให้เห็นทำไม ตรงนี้มันเป็นมุมมองของผมนะครับ ความจริงแล้วจะเป็นยังไงตรงนี้ผมเองก็ไม่รู้จริงเหมือนกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเก่งและคุณบีม ตัวคุณเองคิดว่าการมาปรากฏตัวของดวงวิญญาณที่ว่านี้ เขาต้องการมาขอส่วนบุญจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ